อีสานแนวใหม่ชัยกำลังพัฒนา ในวันนี้นะ ผมจะพาท่านไปเดินเที่ยว สวัสดีครับผมแม่พี่น้อง วันนี้พบพ่อกับช่องอีสานแนวใหม่ชัยกำลังพัฒนาดำเนินรายการโดยหนุ่มเหลือน้อยหน้ามนคนหน้าดำประจำอยู่ตรงไห้ตรงหน้าตามประษาของคนเฒ่าบ่ทันแล้วนะครับพี่น้อง พี่น้องครับมื้อนี้เดี๋ยว อัดฟางมาแล้วเดี๋ยวสิพาขนฟางนะพี่น้อง แบบบ่ต้องเสียค่าใส่จ่ายเลยครับมื้อนี้ ก่อนสิไปครับ ให้ขออนุญาตแต่งตัวกันจังหน่อย แต่งตัวก่อนพี่น้อง เพื่อ เพื่อความบ่คัน แล้วก็สิบ่ได้ค่ายหลายพี่น้อง เพราะเหตุของเจ้าของคือสิบ่ได้ค่ายดอกมื้อนี้ ปิด แต่งตัวมิดชิด ขาดบ่ได้ถุงมือครับ ถึงสิเป็นเศร้าไห้เศร้าหน้าแต่เฮาก็รักษาสุขภาพเฮาให้มันดี เดี๋ยวปอสิบาดมือ อ่ะพร้อมแล้วก็ไปน้องกันครับพี่น้อง ใส่รถซุกครับพี่น้องรถซุก ที่ว่าได้เสียเงินบ่ได้เสียค่าน้ำมัน มาสิบอกเนาะ ถึงทีลงแล้วครับพี่น้องเนี่ยทางสั้นๆจังซี่ สมัยตะกี้บ้านเฮาก็ใส่เกวียนเนาะลากใส่งัวใส่ควาย มื้อนี้ผมก็สิป้อมแปลงร่างเป็นควายตัวหนึ่ง ผลก็บ่ได้หลาย เทื่อละสี่ก้อนห้าก้อน บรรทุกเทื่อละห้าก้อนครับ ถ้าว่าอยากเสียเงินก็หอบเอาเลยครับพี่น้องบ่ต้องเพิ่นอัดแต่ว่ามันสิเก็บบ่ได้หลาย หมดแล้วครับ หมด เรื่องสดๆมันหนัก น้ำหนักสิหลาย ใส่กำลังหลาย เฟื่องหวาน
เพื่อเขาไม่งัวกินดีบ่
ดีเบิ่งแต่เฟื่องมันหวานแฮะมึงหมดมาเบิ่งหมด หมดจอเฟื่องเต็มเลยนี่
มันหอม
วันนี้จะไปจัดเก็บจังไดฮีเนี่ย
เฟื่องเขาหอมมะลิ มันเลยหอมหมดเลยขึ้น
ก่อนที่ฝนที่ตกพี่น้องก็ต้องเฝ้าเก็บโอ้ ที่จะหมดวะ หอมหวานเนาะเครื่อง เอาแผลก็หมดออกมัน อืม อ่ะตอนนี้พอแล้ว บรรทุกเต็มรถแล้วครับพี่น้อง ถึงสิบ่หลายแต่มันก็หนักครับพี่น้อง บัดนี้ แป้ง แป้งตัวกลายเป็นขัดมะง่วกับข้วยแล้วครับพี่น้องตัวหนึ่งนี่ ลาก ลากรถซุกครับ ขึ้นโน่นเด้อฮะนี่เบิ่งเอาฮะนี่ ขึ้นโน่นครับพี่น้อง ไหวบ่นี่ไหวบ่ เออไปไปบอลจัดเก็บเฮาฮะนี่ ตามมา ถึงทีจัดเก็บแล้วครับพี่น้อง พูด ต้องเทิร์นก็ขึ้นสูงๆครับเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็มันสิเก็บได้หลาย ถ้าซ้ำนี่ขนาดนี้บ่พ่องัวเลยครับพี่น้องบ่หม่อมปีครับ ต้องสิได้หามาอีก จัดเก็บ อ่า โอ้ ว่าก้นมวนพ่อมวนหน่อยนึง อยากออกมาซอยแบกว่ะ โอ้หมด
เส้นเฟืองงาม
เพื่องามเพื่อหอมครับเพราะว่าเป็นข้าวมะลิ หาซื้อ
งัวชอบกิน
หาซื้อน้ำเพลินอัดมาจากมันเป็นเนี่ยเอามาจากทางไหนบ่ฮู้ หาเธอก็มีแต่หญ้า บางอันก็มีแต่ตอ หัวกับพะจีน โอ้เมื่อยพอแล้วครับพี่น้อง สำหรับ วันนี้เฮาก็สิเอามาเก็บขึ้นพุ่นขึ้นชั้นสูงพี่น้องฮะนี่ เก็บขึ้นไปเรื่อยๆ แต่ว่าคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ซะก่อนนะครับพี่น้อง ให้เบิ่งเป็นแนวทางซื่อๆว่าถ้าบ่อยากเสียเงินเฮาก็เฮ็ดแบบนี้ล่ะ บ่อยากเสียเงินขนบ่ได้เสียค่าน้ำมันพร้อม ใส่รถสุกของเฮาครับพี่น้อง คลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ซะก่อนคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ